สวัสดีจ้าพี่น้องสุภูสุคนวันนี้แนนจะพาพี่น้องมาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะกินกับปลาหมึกกินกับปลาเผานะจ๊ะพี่น้องจ้าแน่นในนี้แนนจะใส่พริกไปห้าเม็ดแล้วก็กระเทียม น้ำตาลทรายอ่าแล้วก็ผงชูรสนิดนึงจ้ะพี่น้อง แนนจะใส่ถั่วตัดลงไปตำน้ำจ้ะพี่น้องแนนจะกินกับเมี่ยงปลาแนนจะใส่ถั่วตัดไปประมาณ สามแผ่นจ้ะ ถั่วตัดใส่ไปสามแผ่นตำ หลังจากตำถั่วตัดกับพริกเข้ากันแล้วเนาะจ้ะพี่น้องละเอียดแล้วนั่นจะมาใส่มะนาวจ้ะพี่น้อง ใส่มะนาวจ้ะ น้ำมะนาวหลายหลายพี่น้องอัน อยู่อังกฤษนี่น้ำมะนาวหน่วยใหญ่นะพี่น้อง นั่นก็ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ นั่นจะใส่น้ำปลาสองช้อนจ้ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปอีก ช้อนหนึ่งพี่น้อง ตำตำจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องน้ำจิ้มอันซีฟู้ดของแน่นะจ๊ะสูตรแน่นะจ๊ะ Nanny by Yummy นะจ๊ะตำ แน่จะมากินกับเมี่ยงปลาจ้ะเมี่ยงปลาเผาจ้ะพี่น้อง จะโรยด้วยผักชีนิดนึงนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ด by Nanny Yummy นะจ๊ะสูตรถั่วตัดอันนี้จ้ะพี่น้องจ้า
Mm.
พ่อใหญ่ย่างปลานิ่นกับปลาหมึกพี่น้อง แต่การเนื้อแกะหน่อยนึง ปลาหมึกตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
Put this right over the
เนี่ย
cellar if you want, but you've got to be careful you don't leave it too long, else it will just overcook,
<laughs> เนี่ย อืม
because that's really hot there.
สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนวันนี้มาพ้อกับแนนคือเก่านะจ๊ะพี่น้องจ้า Hello everyone, welcome to Nanny Yummy Channel. Today my husband join me again today.
Hello?
<laughs> มื้อนี้มากับพ่อ ใหญ่จ้ะพี่น้อง
I missed my cue.
<laughs> พ่อใหญ่ มากับพ่อใหญ่มื้อนี้แน่นอันใดอันฮอทดอกจ้ะพี่น้องอันบาร์บีคิวฮอทดอกจ้ะกับอันนี้ อ่าใส่ขนมปังจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มาโซ่ยังนี่นี่นี่พี่น้องข่อยบ่อยากเชื่อ <laughs> You can't scare me. I am married uh, to Thai woman is me.
Mm.
พี่น้องอันตอนแรกกันแน่นบ่อยากเชื่อว่าเล่าสีอันนั้นนะพี่น้องเอ่อว่าเราสิสั่งมาอาทิตย์ที่แล้วอะนะพี่น้องแน่นเราว่าฉันสิซื้อเสื้อตัวนี้เพิ่นว่าฉันสิซื้อเสื้อตัวนี้ฉันสิสั่งวันนี้แน่นไปเฮ็ดงานมาพี่น้องเราสั่งมาอีหลี <laughs> You not scare me anymore now.
Mm, whatever. I like a die.
<laughs> มาพี่น้องมาลงมือกินข้าวกับแน่นนี่จ้ะเอากินขนมปังพี่น้องขนมปังไส้กรอกอันนี้นะมาเด้อมาเด้อทุกคน นี่จ้ะนี่นี่นี่
That's really small rolls, aren't they?
เอ๊ติ้งติ้งกะหอมพี่น้องมื้อนี้ได้หอมแดงอันหอมอัน white white onion is you think better, right?
Yeah.
We finish, we have to put on the lid for chopping lid. อันหอมขาวมันเบิดหอมใหญ่ขาวอันมันมันมันแซ่บกว่าพ่อใหญ่ว่า อันมันหอมกว่า กินตามมีตามเกิดพี่น้อง How's that nice?
Mm.
อากาศมันร้อนจ้ะอังกินมักดี อากาศมันดีพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดบาร์บีคิวอยู่บ้านเฮ็ดบาร์บีคิวนี่จ้ะมันคำใหญ่เนาะพี่น้องเนี่ยกินอย่างนั่นมากินอันไส้กรอกแซ่บถ้าอากาศบ่ดีก็บ่ได้กินดอกจ้ะพี่น้อง มันต้องอากาศดีๆแบบนี้จ้ะ
Quite spicy though.
อืม Where this time from?
Little,
อืม
I think. Yeah, will be. Might put the fish on while you're chatting away.
<laughs> มีบาร์บีคิวปลาหมึกกับปลาอีกจ้ะแล้วก็ lamb แล้วก็เนื้อ แกะ
Yeah, lamb.
อืม
Lamb,
เนาะ
fish, squid,
อืม
sweet corn.
สามสี่อย่างพี่น้อง Pack yesterday นะ
Hmm?
This one from yesterday or the before this pack bread.
Why would it be from yesterday then? Just out of interest.
I saw I saw you buy some <laughs> yesterday. จักแล้วเนาะเห็นเมื่อวานก็ซื้ออัน หอม Tasty. นานๆไผอันพ่อใหญ่จะเข้ากล้องนำเด้อพี่น้อง พี่น้องเนื้อแกะย่างเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแกะ That's one for you.
Thank you.
คนละสิ่นพี่น้องกับพ่อใหญ่อัน
Do you want some?
No thank I have นี่พี่น้องผัก แน่น
Oh yeah, you got that little bowl.
ผักมาเป็นสวนแล้วก็มีข้าวปุ้นนิดนึงนำพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้มแน่นจ้ะซีฟู้ดแน่น อันทั่วที่ตัดแน่นเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ของพ่อใหญ่น่ะพริกเม็ดเดียวเฮ็ดคือกัน
Perfect.
Perfect อะ
I think so.
มาจ้ะมา กินเนื้อแกะกับแน่นอืมโอ้ love it dipping sauce very nice. กินเมียงเนื้อแกะพี่น้อง แน่นกินเนื้อแกะแต่แน่นบ่กินเนื้อวัวแม่นเนื้อวัวเนื้อควายแต่กี้เคยกินอยู่พี่น้องตั้งแต่แน่นเล่าให้ฟังอะไรจ้ะว่าแน่นเห็นเขาลงใน Facebook ก็เลยบ่กินเห็นเขาเคสลงตอนขานะพี่น้อง
Cheers. Cheers.
Cheese.
Apple juice.
Apple juice. <laughs> น้ำแอปเปิลพี่น้องไงวะแซ่บแซ่บ One chili. น้ำจิ้มคือกันจ้ะ อันนี้ห้าเม็ดหกเม็ด อันนี้เม็ดหนึ่ง เล็กหน่อย น้ำจิ้มเล็กหน่อย
Yeah, I won't be going to the hospital with my stomach.
How's that? แน่นเก่าโรงพยาบาลดีดีเพิ่นอันย้อนกับพ่อพี่น้อง กินเผ็ดแน่นเราเราว่าเราบ่ไปโรงพยาบาล How that how taste
Yeah, nice. Pet, นิดหน่อย
นิดหน่อยอืมค่อย hot this time chili. ผักบิน
Nice and tender, the lamb, isn't it?
อืม อืมแซ่บผักอีเลิศพี่น้อง
Mm, that's one of the best ones, isn't it? The good ones.
Yeah. Yeah.
What? Why is that one out? Is that what I'm supposed to be?
Yeah.
Oops. Shh. Don't tell anybody.
No.
You always have to make a little pouch out of everything, don't you, to eat?
Yeah.
But
You want more?
no.
อืม
Mm-hmm.
กินผักเมี่ยงผักแล้วมันแซ่บเนาะพี่น้องอืมกินหยังก็อยากใส่แต่ผักแน่นะอืม
Just gonna check the fish.
โอเค แล้วไปเบิ่งอันย่างปลาหมึกกับอันปลาไว้อยู่จ้ะพี่น้อง นี่เมี่ยงพี่น้องจ้าย่างปลาหมึกเรียบร้อยแล้วจ้ะปลาหมึกย่างกับปลาย่างจ้ะพี่น้องหาตัวห่อนๆเลยจ้ะนี่ You can help yourself now.
Oh, I'm not sure I want any of those tentacle things. I'm not one hundred percent on those.
<laughs> All right. พ่อใหญ่เราบ่กินใส่
I might try a little bit.
Yeah, try it.
I like the main
อ่า
body though, that should be all right. I just hope it's not too,
โอเค อืม
you know, overcooked.
yeah.
'Cause I know it definitely goes a bit rubbery, doesn't it?
อืม
Like a lot of...
ปลาหมึกกันถ้าย่างแบบว่าสุกเกินไปมันก็จะ จะอันนั้นเนาะพี่น้องมันจะอ่า
Okay.
มันจะเหนียวเนาะจ้ะอันนี้นะ How's that? Let's try that. นี่กรรไกรนี่ไว้ตัดตัดสำหรับอาหารได้จ้ะพี่น้องบ่แม่นกรรไกรอัน ตัดของนะ How's that? How taste?
Quite hard.
อ๋อ I think might be too long, you think?
Could be.
อืมนี่พี่น้องถ้ามันถ้าย่างเหิงไปมันก็จะหนาเนาะจ้ะ
Oh, no, that's all right.
Yeah, โอเค โอ้ยฮ้อนมือ <laughs> Oh no no
It's, um, I think it's always a bit,
Like this, I think that's it.
I think it's all right.
Yeah, it's just perfect, I think,
Hmm.
for the <laughs> first time we done. หาแต่กินปลาหมึกอันย่างเทื่อแรกนี่จ้ะพี่น้องอยู่อังกฤษมาเพราะว่าบ่บ่เคยไปเจออันปลาหมึกสดจักเทื่อพอ ฮู้จักจากแหล่งจากซื้อจากลีดอะไรจ้ะก็เลยอันพากันไปซื้อนี่
Yeah, that's all right. Hmm.
How's that? That's it.
Hmm. Well done.
อืมหาพี่น้องมากินปลาหมึกย่างกับแน่นจ้ะมากินปลาหมึกย่างกับแน่นกับพ่อใหญ่ได้อจ้ะอืมนี่จ้ะ ปลาหมึกย่างนี่พี่น้องบ่ได้กินโดนนะอืม Perfect พอดีเป๊ะจ้ะ
That tastes just like um
อืม
when we when you used to get the squid from
Uh, from Paradise.
Yeah,
Yeah.
with the sauce. That was
Oh, yeah.
very similar dipping sauce, wasn't it?
Yeah. อืม
Because that taste just reminds me of it.
อืม
You know, the, the combination.
อืม อืม
'Cause that their squids were like that, weren't
อืม ไปเมืองไทย ทุกรอบจะต้องได้กินนั่นนั่นพี่น้องปลาหมึกอยู่พาราไดซ์ซีคอนซีคอนเอ่อเพราะว่าบ้านแน่นเมื่อก่อนอยู่อันอยู่คอนโดใกล้ๆกับอัน อยู่คอนโดอันใกล้กับพาราไดซ์เนาะจ้ะไปซื้อกินตลอดพ่อใหญ่ละมักจ้ะแน่นกับมักน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
they?
อืม
<laughs> I think they probably um had a better technique for cooking, but
Yeah.
not bad.
It's not bad. I can eat that. You don't want it? Mm. มืออีกแล้วพี่น้องพอพ่นมืออีกละอืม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 มีกระปุ่นเมียงป้าพี่น้องเมียงปลานิ่น
Cooked.
อืม perfect. Both perfect.
Can I just try a little bit of that?
Yeah.
I don't want a lot of it because it'll probably be full of bones.
You want for uh, no? Oh yeah, careful, yeah, careful.
Tilapia. Mmm. Cooked nice.
อืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินเมียงปลามาเด้อ
What does that mean?
Come, come, come.
Oh, right. <laughs>
<laughs> แซ่บแซ่บ you know that word เนาะอืมสอนพ่อ
Mm, lovely.
Good, yeah.
I think it's cooked just right.
Yeah, I think so. สอนเว้าลาวเนาะพี่น้องได้เมียนะอีสานก็แบบนี้แหละจ้ะได้เมียอีสานก็ต้องฟังออกกินเมียงปลาพี่น้อง You want rice noodle? No?
No, no. I'm full up now.
Okay. แซ่บๆพี่น้อง
Mmm, good. You can have that. I'm gonna get the. Do you want some more
อืม
juice?
Yeah, please. Apple juice.
Generic apple juice. Non-branded, generic.
<laughs>
Here you are. Here's your.
Oh, thanks.
Oh, thank you.
Thank you very much. อืมแซ่บพี่น้องปลาหมึกย่าง perfect
Here's mine.
อืม
How do you say perfect in Thai?
Perfect is perfect. <laughs>
Hey, how can that be? How can you have an English word?
เอ้า
I've never heard anybody say, oh yeah, that's perfect.
Perfect is พอดีเลยเนาะพี่น้องเนาะอืม perfect
You must have a word for perfect. No?
เออ
May I?
ไม่ได้ อืมโคไปเดี๋ยวพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้าพี่น้องอย่ากระอย่าลืมกดติดตามช่อง Nanny Yummy อีกในด้วยจ้าพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้แนนกับพ่อใหญ่ตลอดไปด้วยจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า Thank you everyone for watching.
Cheers.
Bye.
Chongao.
<laughs>